สรุปผลการดำเนินงานพนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ข้าพเจ้านายกฤษกรวงจันทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง โดยการดำเนินการของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลรัตนวารี ได้กำหนดนโยบายและแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช 2567 ให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ แนวทางการดำเนินงานตามจุดเน้น นโยบายการดำเนินงาน และแผนยุทธศาสตร์ ของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ 1. ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลรัตนวารี ประจำศูนย์การเรียนชุมชนเทศบาลตำบลหัวนาพาน มีนักศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 24 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 33 คน รวมทั้งสิ้น 60 คน ในทุกภาคเรียนจะมีการดำเนินการการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีทักษะในการคิดวิเคราะห์ สามารถรับมือกับปัญหา โดยใช้ข้อมูลและความรู้ของตนเอง ตลอดจนรู้เท่าทันกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลก เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยครูมีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้ มีการจัดทำแผนกระบวนการเรียนรู้รายสัปดาห์ และบันทึกข้อมูลทะเบียนของนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยการจัดการเรียนรู้ใช้วิธีการที่หลากหลาย โดยนำสื่อเทคโนโลยีรูปแบบออนไลน์ onsite on hand การพบกลุ่มนักศึกษา และการเยี่ยมบ้านนักศึกษา ทุกระดับ โดยนำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทุกโครงการด้านการศึกษาต่อเนื่อง ได้ดำเนินการโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน 1 อำเภอ 1 อาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจการทำพรมเช็ดเท้า เป้าหมาย 6 คนทำได้ 6 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ผ่านโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน และโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต นักศึกษายุคใหม่รู้เท่าทันภัยห่างไกลยาเสพติด เป้าหมาย 6 คนทำได้ 6 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน จัดโครงการศึกษาเรียนรู้และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ 12 อำเภอหัวตะพาน เป้าหมาย 5 คนทำได้ 5 คน การศึกษาเพื่อเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การดำรงชีวิต เป้าหมาย 3 คนทำได้ 3 คน การเข้าร่วมพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2566 ณ บ้านเลขที่ 7 หมู่ 6 บ้านหนองแสง ตำบลรัตนวารี จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวตะพาน การเข้าร่วมพิธีพระราชทานน้ำหลวงสรงศพพระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดบ่อชะเนง ณ วัดบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ด้านงานตามนโยบายเร่งด่วน โดยการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนและภารกิจดังนี้ 1. นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันการเขียนเรียงความในโครงการมหกรรมวิชาการเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ 2 เมษายน วันรักการอ่าน 2. จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการใช้งานดิจิทัลแพลตฟอร์ม ด้านการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต และความฉลาดทางดิจิทัล 8 ด้าน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 3. จัดกิจกรรมโครงการอบรมหลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข หลักสูตร 70 ชั่วโมง 4. ลงพื้นที่ขอความร่วมมือกับผู้นำหมู่บ้าน ตำบลรัตนวารีเพื่อทำการสำรวจประชาชนในพื้นที่อายุ 15-60 ปีที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ